ไม่สงค่ามันได้ก็ขาดได้มา ลัดนี้ของแต่งรถแทงค่ะเนาะวันนั้นข้ามไปเลยใส่หมด สั่งมาไปไล่ค่ะ ให้ให้ตัว ต้องหมดค่ะนะรถเป็นจังได๋นะ อันนี้จะเป็น ZX ยี่สิบห้าอาร์ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ท่อมันก็คาลายขึ้นเอาเบอท่ออันเก่ามันมันเสียงมันหลังแห้งหนา ขาขึ้นเอาท่อมา เอาท่อใหม่มาใส่ทางอัน หมอกข้างในเนาะ พอตัวตั้งหลังมันก็แต่มันไหน มันก็ติดกันใหญ่อิน กันใหญ่เลเซนินจาสี่ร้อย อาร์ สาม จังได๋ มาคาดลัดนี่ว่ามีหยังนะ อ่าแต่มีชิวชิวนาเนาะชิวนาเนี่ยเป็นสีสมก หนึ่งอันอันนั้นน่าจะหกร้อย หกร้อยเก้าสิบหรือเจ็ดร้อยเก้าสิบหัวนั่นนะ แล้วก็จะมี กระจก กระจกอันเป็นปีกนกนะครับเนาะกระจกปีกนก ข้างคาดนึง กระจกนั้นมันจะเปลี่ยนเลยนะมันจะเป็นปีกนกจะเป็นเอ่อเฮ็ดกระจกก็เลย ว่าพอเราใคร นั่นก็เขาก็พับไปก็เลยว่า อันนั้นอยู่หกร้อยห้าสิบเฮ้ย หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ได้มีสติกเกอร์ เอช ทู อันนั้น ก็คือหมดสี่สิบห้าบาทเขาเยอะเลย อันนี้ไปเป็นสิบวันนะสั่งมาจากอินโดค่ะนะ แล้วก็ ลกนำนะ แล้วก็ได้ขึ้นมี ท้ายสั้นแม่เหล็กเนาะอันเป็น พับป้ายทะเบียนเขานะ นะอาจจะเป็นท้ายสั้นแม่เหล็กพับอะไรจะไหนแต่คันไพ่เลี้ยวแต่งมาจำ อันนี้จะอยู่ หมอกแปดร้อยแปดร้อยเก้าสิบค่ะโย แล้วก็มีท่อแท่งใบหนึ่ง ท่อในเป็นท่อโยชิมุระ เป็นปลายยาว โยชิมุระอันยาวนะมันเต เสียงเตนุ่มอินค่ะอ๋อฝนตกเขาว่า ก็มันนำคาเดรีวิวเสียงเนาะ ก็มาผลติดตกแฮงอ่ะ อ่าอันนี้เสียงมันเตนุ่มอินค่ะนะ อันเก่ามันจะเป็นท่อกระป๋อง เอส ซี Project เสียงเด็ดลั่นนะเขาก็เลยเปลี่ยน มาเปิดตัวอินค่ะเนาะ เสียงก็จะประมาณนั้นเนาะตัวรอบมันนะ แน่เสียงมันเด่นบอลด้านขนาดมันเด่นนุ่มๆไง เดี๋ยวจะประมาณนั้น เอ่อเดี๋ยวข้าได้ลงคลิปบันทางคลิปหนึ่งมันมีถามมาหลายก็ ว่า ว่าใครออกรถเตะเฮ็ดจึงหือนะใครได้ลงบันทางคลิปนะ ค่ะไม่สงค่า